สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นคลิป PVP ในโหมด Chaos ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเดือดเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันโค้งสุดท้ายแล้วนะระยะเวลาของกิจกรรม PVP โหมด Chaos มันจะหมดพรุ่งนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า <laughs> วันนี้เนี่ย คนนี่คือแบบโอ้โหตีกันแบบตีตลอดอะคือก่อนที่ผมนอนใช่ไหมต้องบอกว่าเมื่อเช้าผมนอนประมาณตีสี่นะครับแล้วก็ตีสี่เนี่ยผมเคลียร์ รอบต่อสู้ผมหมดแล้วนะแล้วคืออันดับผมอ่ะมันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ปลายๆนิดนึงเพื่อนๆตื่นมา เด้งไปเกือบ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับบอกเลยว่าใครที่จะเอารางวัลอันดับนะครับวันนี้เนี่ยห้ามชะล่าใจเพื่อนๆ พยายามหวดให้เยอะที่สุดจะเป็นการ safe ที่สุดนะครับก็เดี๋ยวมาดูทีมที่ผมใช้ในช่วงนี้นะครับสำหรับทีมที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่า win rate ของผมดีมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็น setup นี้ครับจะเป็นทีมแก๊ง collabo นะเพื่อนๆจะมีเป็น Eren เยเกอร์นะครับแล้วก็ชาโดลุงจิมฮอปเปอร์จาก Stranger Things นะครับส่วนซับตำแหน่งสี่ผมก็จะใช้เป็นอาร์เธอร์เขียวนะเพื่อที่จะเอาเลือดนะครับอ่ะก็อ่านหน่อยแล้วกันความสามารถพูดมาขนาดนี้แล้วเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของพวกพ้องมนุษย์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนซึ่งทุกครั้งที่ตัวเองตั้งท่านะครับจะสามารถถอน debuff ที่ติดบนพวกพ้องหนึ่งอันแล้วก็เพิ่มป้องกัน cri ของพวกพ้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง effect debuff ที่ติดบนตัวพวกพ้องจำกัด สิบ ครั้งนะครับ ส่วนอาหารที่กินครับทีนี้ผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้นะสำหรับค่าพลังต่อสู้ผมตอนนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยสิบ และมาจนถึงวันนี้เนี่ย สองแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยถือว่าเป็นค่าพลังที่ค่อนข้างสูงผมได้เปิดก่อนแทบจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง go อ๋อใช่แล้วก็อีก combo หนึ่งที่ดีมากเลยของลุงจิมกับชาโดเนี่ย ก็คือความสามารถในการติดพิษกับตัดเลือดเพื่อนๆ โอเคครับมาเรามาเจอทีมน้องมิลิมนะครับ <laughs> มิลิมเหรอ เอาจริงมิลิมไม่ได้น่ากลัวนะ เดี๋ยวเราลุยเลย เพียงแค่เราต้องเก็บน้องก่อนแค่นั้นเอง ไปครับ ตัวอื่นจะแตก
遊びは終わりだ。
โอเคได้อยู่ได้อยู่ ฟันเฉาะไปฟันเฉาะ เดี๋ยวไม่แตกเหรอทำจริง อ่ะไม่เป็นไรครับอย่างน้อยคือมิลิมเขาฟื้นฟูไม่ได้ไง เขาก็น่าจะติดพิษตายอยู่นะ ตอนจบ turn
ウォーターボール。
หวดมา
楽しいぞ。
หวดมา ฮิวไม่ขึ้น โอเคติดพิษตายเองนะครับ อ่ะเรียบร้อย ก็ไปเราก็ปิดเกม โอเคศัตรูยอมครับ โอเคครับมา ก็รอบนี้ เจอ Shadow นะครับเดี๋ยวผมเก็บน้องคนนี้ก่อนเลยแล้วกัน <laughs> เราต้องเก็บน้องตัวต้นตอปัญหาก่อนเพื่อนๆ ไปครับตัวที่มันล้างบัฟได้เนี่ยบอกเลยปัญหาแน่นอน ระยะยาวกับทีมเรา
来いよ。
ผมเกลียดเธอที่สุดเลยอื้อ ชื่อท่านี้แบบ <laughs> ตลกจัดนะเอเลนว่า โอเคตอนนี้เราโดนไปสาม stack ครับ ได้อยู่อยู่ที่ว่าใครใช้ท่าหมู่ก่อนเลยอะจริงๆ โหแต่เขาใส่ จิลเลียนมานะเลือดเขาเยอะ โอเค ท่าหมู่ไหม สวย
醜いな。遊びは終わりだ。
สวยสวยสวย เออไม่แตกด้วยบอกเลยรู้เรื่องแบบนี้ไป เก็บได้เปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาน่าจะเจ็บหนักอยู่ หรือผมควรเอาสตันเอาชัวร์นี่ผมทำสตันนะ ได้อยู่เดี๋ยวผมทำสตันแล้วกัน เล่นแบบ safe หน่อย
醜いな。遊びは終わりだ。
โอ้โห เรียบร้อยครับบอกแล้วนะใครใช้หมู่ก่อนนี่คือจบจริงๆชาโดว์เนี่ย
おい、やめろ。
เออนิ่งๆไป ติดพิษด้วยผมว่าแตกเพราะพิษ ว่าไงพ่อหนุ่ม
ほら何度も言わせるんじゃない。
เรียบร้อยศัตรูยอมครับ โอเคครับมารอบนี้เจอทีมดัตเบ็ดนะครับ ก็ดัตเบ็ด ทีมนี้เราก็ ห้ามรีบครับทีมนี้ห้ามรีบ <laughs> ขยับไปก่อน เราต้องรอให้เขาใช้ท่าหมู่มาก่อนนะคือถ้าเขาใช้ท่าหมู่มาเมื่อไหร่เนี่ยเราถึงจะแบบสวนกลับได้นะครับทีมนี้ โอเคระงับ skill ไปไม่ส่งผลอะไรอยู่ละ ขอท่าหมู่พอได้โปรด ยิงหมู่มาที คือถ้าเขาเล่นตาม step เนี่ยเขาต้องยิง โอเคเขาไม่ยิงนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมแบบนี้แล้วก็ stun ไว้แล้วเดี๋ยวตาหน้าเราค่อยเก็บ พอดัตเบ็ดน่าจะไม่ตาย
遊びは終わりだ。
โอเคสวย แล้วเขาติดพิษอยู่ด้วยนะตาหน้าเจ็บแน่นอน สวยพี่สวย ไม่หวดใช่ไหมเดี๋ยวหวดไปเองมา เดลีเอลีเขาน่าจะยั่วยุนะครับ โอ้ใส่โล่ด้วย เขาเข้าโหมดป้องกันขั้นสุด แต่ผมว่า ได้แหละ ป่ะคือถ้าเราฆ่าดัตเบ็ดได้เนี่ยเขาจะยั่วยุไง
遊びは終わりだ。
เรียบร้อย บอกเลย
今だ。
เจ็บแน่นอน โอเค ขอแรงๆขอแรงๆฉับเดียวโอเคสวยครับ เรียบร้อยศัตรูยอมครับ มาครับตาสุดท้ายครับโอเคเรามาเจอทีมเฮลจังนะครับก็สำหรับทีมเฮลจังเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ผมพอเริ่มจับทางได้เพื่อนๆวิธี สู้นะหลักๆเลยคือเราเนี่ย ต้องอย่ารีบฆ่าครับ เราต้องยื้อๆไปก่อนต้องรอให้ buff ของเฮลเนี่ยมันหมดเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต่อ ดี เอ็น เอ ไปก่อนครับ โอเค ต่อไปก่อน พอถ้า buff เฮลจังมาเนี่ยบอกเลยว่ามันจะแรงเพื่อนๆถ้ามีตัวไหนตายนะ ไหนลองดูว่าเขาทำอะไรนะครับอ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่ง เอาจริงลุงจิมเนี่ยช่วยได้เยอะเหมือนกันเพราะว่า stun ลุงจิมเป็นประโยชน์มากนะครับถ้าลุงจิมไม่ตายนะ เขาเล็ง shadow ผมครับ เฮลจังมาแล้ว โอ้โหเดี๋ยวโคตรแรง ตายไหมเนี่ยลุงจิมจะตายลุงจิมจะตายลุงจิม โอเคสวยครับโอ้โหถ้าแตกนี่คือ <laughs> แตกนี่คือเจ็บโคตรๆนะ ก็บอกเลยว่าการเราสวยมากเพื่อนๆเดี๋ยวผมรวม stun ครับ เออเดี๋ยวรวม stun ลุงจิมไว้นะแล้วก็ เดี๋ยว เอ้ยเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวผม เอ่อฆ่าไปเลยครับใช้ท่าหมู่ปิดไปเลยนะแล้วก็ stun ไว้ครับ
遊びは終わりだ。
พอถ้าเราฆ่าเขาได้เนี่ย เฮลจังติด stun ก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดีนะโอเค เดียเน่ติดนอกกระแสนะครับไม่เป็นไร เพราะเฮลจังเนี่ยติด stun ไปละ แล้วตาหน้าก็ เดี๋ยวเราค่อยดูที <laughs> โอเคมาข้างหลังเป็นมาโทน่านะครับ ก็รอบนี้เนี่ยเราต้องรอดจาก ulti ของเดียเน่ให้ได้ก่อนแต่ ulti เดียเน่ไม่น่าแรงมากหรอกมั้ง แล้วผมไม่ใช่สีฟ้าด้วยไง Shadow สีเขียวนะครับ สีเดียวกัน อะไร โอเค โอ้โหโคตรแรง <laughs> เกือบเขาเกือบ ได้อยู่ได้อยู่ มา สวยครับ โอเค ก็ไป ตอนนี้เนี่ยเฮล buff หมดแล้วนะ เฮลตายได้แล้วเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วครับ ผมก็ไปเลย
遊びは終わりだ。
เก็บเฮลได้ก็จบอะทีมเขาตัว damage ตัวอื่นไม่มี
なるほど、見栄えは悪くない。
ตายไหม โอเค เรียบร้อยนะครับแสนหนึ่งนะ ไป เดี๋ยวดูว่าเขาจะเอาไงต่อ น่าจะต้องยอมแหละ ผมว่าทำอะไรไม่ได้ละ ผมยังสู้ เดียเน่ อื้อ อันติมานะครับ แต่แล้วยังไง <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว ปิดเกม ไป ชาโด
遊びは終わりだ。
เรียบร้อย ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อย ซึ่งทีมนี้เนี่ย เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ก่อน เอ่อ ก่อนอะไรนะ ก่อน reset เซิร์ฟเพื่อนๆ ผมอัดประมาณบ่ายโมงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมีคลิป PVP Chaos ตามมาอีกนะ เพราะหลังจากรีบ่ายโมงเนี่ย นั่นหมายความว่ามันคือวันสุดท้ายแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าผมมีเวลาทำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อ๋อใช่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนสู้ๆนะ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡。